ข้ามคานครับโอ้ลูกศิษย์รุ่นใหญ่นี่แข็งแรงครับ สิริกังวานนะครับ เล่นบอลกันทั้งตระกูลนะครับ ทิ้งยาวขึ้นมาครับ ติดผู้เล่นทัศนานครครับ29สหเนตร ให้23ครับ23ไปได้ไหมโอ้ยังไม่ผ่านอนิรุทธนะครับ โอ้โห เอาละครับ นะครับเอาละครับมาชมบอลของเราในสนามครับ
ดีไม่ดีจะได้ยิงลูกโทษเองครับเนี่ย
โอ้โห1-1ไปแล้วนะครับครึ่งเวลาแรก สมกับการรอคอยนะครับสูสีครับ มาแยงครับ ฟ้าขาว ทัศนานครครับ อยู่คนละฝั่งถนนครับ
โอ้เริ่มหนาวแล้วอากาศเริ่มเย็นอีกแล้วอากาศเริ่มเย็นอีกแล้วนะ
16เข้า12ออกครับ แล้วนะครับเปลี่ยนหนึ่ง เปลี่ยนทีมละหนึ่งคนแล้วครับ มาแล้วครับเจ้าแมนนะครับ ผู้รักษาประตูครับอนิรุทธกองบอกโอ้หมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับสกอร์